อ้อสวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Sun YouTV แต่ตอนนี้เราอยู่ในเกม Happy Wheels อืม เฮ้ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ครับ
อ่า วันนี้เขาจะมาเล่นกับผมนะ
กายก็ได้ครับ กายก็ได้ครับ แล้วตามที่คุณพอใจครับ
อืมเอาที่คุณสบายใจแหละ
เออครับผมบิ๊กครับ
อ่า งั้นเราเริ่มกันเลย น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ
เอาเก่าเก่า
ผมก็ขอเล่นไอ้ map พวกนี้แล้วกัน อ่า อ่า ในที่สุดเราก็ได้เจอด่านแล้ว ด่านที่เราต้องการ อ่า เฮ้ย ด่านอะไรนะ
เออ ด่าอะไร
อะไรอะ
อ่ะ
อะไรเขาให้ทำอะไร ทำอะไร ลืม ลืมวิธีเล่น อ๋อ จำได้แล้ว
อืมหมุนในนี่ไง
อ๋อ ผมจำได้แล้ว
แล้วก็ไปเลย
ไม่ได้เล่นนาน
ไป
นี่เอออ๋ออ๋อ
เออ ขอบ้างดิ
เออ คุณบิ๊ก
จ๋าจ้ะ
การุณาเล่นครับ อ่า คุณบิ๊ก ตาคุณมาแล้ว
โชว์เฮ้ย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 ตรงไหนวะเอ้ยลืมไป เอ้ยเยอะเอ้ย
ไป
ยังไม่ได้กระโดดอะไรเลย
เอาเอาเป็นผมเล่นดีกว่าครับ คุณเหมือนเล่นจะไม่ค่อยเป็นน่ะ
เราด่านนี้ต้องคิดฉลาดเว้ย
อ่า มาแล้ว ตาแกน่ารักมาแล้ว ฮีโร่ ฮีโร่ไปเลย อ้า เล่นเก่งนะ
ลืมไปว่าต้องเกาะด้วย
เล่นยังไงเล่นยังไง เล่นยังไง จำไม่ได้ จำไม่ได้
ไปเล่นด่านอื่นไป
เอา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 เดี๋ยว
ไปเล่นด่านอื่นไป ไปเล่นด่านอื่นไป
โอ้ย เลิกกันทีละด่านนี้เฮ้ บี เอ็ม เอ็กซ์ ด่านอะไรนะ
จักรยานพ่อลูก
เอาเอามาปั๊บอุ้ย ไอเด็กบ้า
โอ้เลยเลยโบ พ่อฮะ
ไอเด็กบ้าเอ้ย พ่อฮะ จะไปไหนฮะ ไป พาลูกไปดิสนีย์นั่นแหละ
ตาย นี่ไงนี่ไง
พ่อฮะ พ่อฮะ
เหี้ยอะไร
พ่อฮะ
เหี้ยอะไร
เริ่มชักเบื่อแล้วสิ อ่ากลับมา
โอ้ย
เริ่มต้นกันใหม่ครับ เอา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 
ตายสิฮะ
เอาลูก ลูก พ่อฮะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปนิสนี่นะต้อง
ลูก ลูกจ๋า
ไปไปนิส
ลูกเป็นนิสัย
ไม่ต้องไปนิสนี่ไปโรงพยาบาลแทนเพราะ
ชิบหาย ลูก ทำไมมีตับไตไส้พุงไหลออกจากตัวลูกด้วยอ่ะ
เรื่องของกู
เอ้ย
เรื่องของกู
นี่ อ๋อ คือ อุ๊ย โย
ไปโรงพยาบาลไปลูก
โย ชิ
พอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผี
สับขาหลอกสับขาหลอก
ก็สับขาหลอกเอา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 
สับขาหลอก สับขาหลอกเออ
เอออุ้ยอุ้ยรอดรอด
สับ แขน สับแขนหลอก
เอาสับแคท
เออ คือว่า
อือหือ
ไปไหนแล้วล่ะ
ฉันเลือกนายเจอบิ๊ก
ก็เลยมี มีพี่โบ
เฮ้ยอ่าตานี้
เออ
นายต้องชนะนะ
ไปไหนอ่ะ
อ่ะบิกาจู
เออ ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้สัตว์กูยังรอดเลยเอ้ย โชย
วันดีวันดีจอน
เฮ้ยเฮ้ยจอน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 เอ้ยจอน
อือหือจอนเป็นชิ้นส่วนไปแล้ว เอาเอาก็เอาลูก
โอ้ยดูบอกไปโรงพยาบาลไป กูไม่สนแล้ว
ไรโดคิกอือหือ
คลิกไปเถอะกูรอด กูรอดอยู่คนเดียว
อ้าว ลิ
โปเกมอน
ลิสีดวงแตกแน่เลยอ้าวชิบหายแล้วโอ้
เออ เอ้ย ไปโรงพยาบาลดีกว่า
เออ ลืมหัวแล้วเรา
ไปโรงพยาบาล
มาอ่าเรียกอ้าวด่านอะไรเนี่ย
ไอ้ด่านนี้อีกแล้ว
โอ้ยเจ็บแหละ
กูจำได้เลยแล้วมันก็ให้มึงลงอ่ะให้มึงขึ้นรถไอ้สัส
อ้าว เอา โอ้ย
ให้มึงขึ้นรถ
ฟิลไปหน่อยโอ้ย
เอ
สรุป
อ
ผมไปแบบนี้ยังผ่านเออจะไปถึงไหนเนี่ยโอ้ขาเอา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ขา โอ้โห
เออ
ลุง
ไปซะ
เอา
ไปหมดแล้วสมองสมองมึง
เอา โอ้ ความคิด
เออความคิดใครมันนะ
โอ้ยความคิดใครว่าสร้างด่าดิอยากรู้หือ เออ
เอาแบบพื้นฐานของลูกหลังเอ้ยเอ้ย
ไปดี เอา
ผ่านด้วย มึงดูขามึงนี่เด้งไปเด้งมา
เอ้ย ทำไมขาฉันมาก่อนเอาเอาเอาชิบหายชิบหาย
เฮ้ย อ้าวเว้ย จบตาย
โอ้ยนอ
เฮ้ย
โอ้
ด่านนี้ต้องใช้พ่อกับลูก
ด่านการแข่งขันด่านนี้เขามีอาถรรพ์เยอะนะเพราะว่า
อ้าว อ้าว
ลูกอยากเต้นมากเหรอลูกอ่ะนะ
เอาพ่อผมอยากไปโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ต้องไปหรอกลูกพาพ่อไปดีกว่าลูก
โอ้โหโอ้โห
ว้าวพ่อตายแล้วดีใจโอ้
เออ
ยแขน พ่อฮะ ตับพ่อเกาะขาหนูอยู่อะ
ไม่หรอก มึงมึงดูเบาะดิ
ออก ออกดิ
เบาะติดแขน
ออกดิออก
เบาะติดแขน
โอ้ ย ฮึบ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 เอ้
อ้าว จ้า
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฉียดเฉียด อืม
อย่าตายนะลูก เฮ้ยอย่าตายนะ
ลูกจ๋าอย่าไปไหนจากพ่อไปนะ
เฮ้ยเกือบตาย
เอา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 เกิดอะไรขึ้นเอาเอาลูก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 เอาขาออกจากก้นพ่อได้ไหม
เฮ้ย จ้าพ่อ ไม่พ่อเกรงใจพ่อ
อ่าไม่ใช่ไหมอ่ะงั้น
เอ้ยพ่อ
โอ้
ตายสมุน
พ่อพ่อตายแทนหนู
รอด
พ่อ
โอ้หมวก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 
พ่อ พ่อ
โย
อ้าพ่อ
โยรับโยรับโยรับโย
พ่อจ๋า
เฮ้ยรับโยเฮ้ย
โอ้โอ้ยอ่าเฮ้ยชาเล็บโย ถุย
ซันเตอร์โคด
ฮ่อฮ่อฮ่อ
โย ลง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเอา
เอ้ยตาย
โอ้ไม่เซนต้าหัวกระจุย
ตก เจอ
อ่าได้ข่าวว่าเซนต้าเขาจะเอาซี่โครงของตัวเองแจกเด็กไม่ใช่หรอ
นี่ไงกระดูกสันหลังอ่ะ
<laughs> กระดูกสันหลังด้วย
เห็นไหมกระดูกสันหลังอ่ะเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยเนี่ย
โอ้ไม่ คุณเริ่มต้นได้ดีแล้วนะคุณบิ๊กคุณควรจะเก่งกว่านี้นะ
เออเฮ้ย
เอาชิป
เดี๋ยวชิบหายเอาชิบ
เอาเอา
ชิบหาย
เอาเอาชิปหายก็หาสิ
เออเฮ้ยเห็นไหมอะไร
มุกแป๊กมากเลยเราอุ๊ยทำไมไม่กดเราคุณเอา
เยอ อ
อืม
โอ้เฮ้ยกูรอดหมดแล้ว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอ้ย่าเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ไหว
โอ พอแล้ว
เฮ้ยจำจัมเปอร์จัมเปอร์หิวห้อง
พอแล้ว help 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 me
เฮลห้อง
help me ซันตา bye bye
บายจ้ะ
boss battle
มา
มา
กูไปอย่างไม่รู้ไปสิ
อะไรเนี่ย
ฮัชชอเออ
เอ้ยอะไร ไฮ
หืม
อะไร อะไร
อะไรมึงเออว่าแล้วทำไมมันให้
อ๋อ ให้ ทำไมไม่ให้ชีวิตอย่างนี้มันต้องเริ่มต้นใหม่ คุณอะขี้ขาดมาฆ่าผม
นะอย่ารู้คนมึงนะ
อุ้ย ย่อ
เออ เฮ้ยเฮ้ยขาหักเลย
อ้าว ชีต ขาผม เอ้ยโอ้ยเอ้ยเลเซอร์เลเซอร์มัน
อุ้ยเลเซอร์
ยิงตรงไหนยิงตรงไหน
โอ้
แกหลอกฉันเฮ้ยแกหลอกฉันเชื่อแต่เจ้าจะยิงฉันนะ
เอ้ย
ดีแล้ว แกไม่ได้ยิงฉันก็ดีแล้ว
อือ
อะไรเนี่ย
ขา
ปุ่มปิด เอ้าใครตาย
ขา ขา
โอ้กังฟูไฟติ้งอ้าวคิด
ไม่ได้ เออ
อะไร
โอ้ครับ
ฉันไม่สามารถอะไรไม่ให้ฉันผ่านเหรอเอาเสื้อขาดเสื้อขาดแล้วนี่เออ อะไรอีก
เลิกขาแล้วไงแล้วก็
ไม่ไม่เรื่องอะไรอาชีพหาย
อืมหาย
มันเกิดเหตุการณ์อะไร ไม่
ไม่ให้ผ่านจับแก
คาดฝัน อะไรเนี่ย โอ๊ยเดี๋ยวมันเบื่อ
เจ๊บอ
หวัดดีบอส
คือ
เอาทำไมบอสตายง่ายจังอะ อ๋อ
ไม่ให้กูผ่านต้องเริ่ม
แล้วตาต่อไปก็คืออะไรนะ อะไรให้ลงไปใช่ไหมลงไปหน้ามีปัญหา
เออ
สวัสดีน้องหมา
เออน่ารักจัง
stop
ครับ
stop อะไร stop อะไร stop อะไร
ระเบิดแล้วว่า
stop อะไรน้องหมา อ๋อ ว้าว
โดน
เย่ผ่านแล้ว แหมผมผ่านแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับกับ
ตอนนี้ก็
เกม Happy Wheels ที่ผม cast ถ้าคุณชอบก็ กดไลค์ ถ้าคุณชอบมากๆก็กด Subscribe นะครับ ปุ่มสีแดงๆ ตรงเนี้ยครับ ข้างล่างเนี่ยครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บาย บิ๊กบิ๊ก
บายครับ ฮะฮะบายก็ได้บายเอ้ยไม่บายดีกว่าเอ้ยบาย
ลีลา บายทุกคน
บาย บายครับ
อือฮึ